อาหารก็จะมีผลต่อการทำงานของร่างกายหลายๆระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองที่มีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกนะครับโดยทั่วไปที่เราพบกันเนี่ยก็คือซีโรโทนินเป็นตัวหลักในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับซีโรโทนินนี่เราจะได้จากอาหารในลักษณะของกรดอะมิโนจำเป็นก็คือทริปโตแฟนนะครับซึ่งทริปโตแฟนก็จะได้จากอาหารพวกกล้วยนมไข่ชีสเนยนะครับอีกตัวหนึ่งที่เป็นสารสำคัญที่ทำให้อารมณ์ดีก็คือกลุ่มพวกเอนโดฟินนะครับกลุ่มพวกเอนโดฟินเนี่ยมันก็จะได้จาก ร่างกายเราจากการออกกำลังกายแล้วก็ได้จากช็อกโกแลตนะครับซึ่งอาจจะมี สารที่ช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนโดฟินได้ในช็อกโกแลต อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับการขาดสารอาหารเนี่ยก็จะมีผลต่อสารที่มันอาจจะทำให้เกิดความสุขในร่างกายเราเนี่ยลดลงนะครับดังนั้นการขาดสารอย่างทริปโตแฟนนะครับการขาดสารอย่างโอเมก้า 3 นะครับหรือว่าการขาดพวกกลุ่มวิตามินหรือแร่ธาตุบางชนิดเช่นแมกนีเซียมเนี่ยก็อาจจะมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกให้แย่ลงได้นะครับทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่สดชื่นไม่กระปรี้กระเปร่า สารอาหารที่ทำให้อารมณ์ดีและมีความสุขเนี่ยก็อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับว่าจะต้องเพิ่มซีโรโทนินนะครับต้องเพิ่มเอนโดฟินนะครับและอาจจะต้องลดสารความเครียดได้ด้วยก็อาจจะเช่น อาหารที่เพิ่มซีโรโทนินก็เช่นทริปโตแฟนก็คือในกล้วยในไข่ในสาหร่ายในนมในช็อกโกแลตนะครับแล้วก็พวกกลุ่มที่เป็นวิตามินต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน A แล้วก็พวกแมกนีเซียมเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในการช่วยทำให้อารมณ์เราดีขึ้นสุดท้ายนี้นอกจากเรื่องอาหารนะครับการพักผ่อนการออกกำลังกายนะครับก็คงจะต้องทำสม่ำเสมอเพราะว่าก็มีผลกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องโรคเนี่ยก็แนะนำว่าโรคซึมเศร้ากับภาวะอารมณ์ตกเฉยๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นโรคควรจะมาพบแพทย์